โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะดูนะชุดคิทนี่นะคะ วันนี้พอดีเดี๋ยวจะแพ็คของส่งลูกค้าเนาะ ก็เลยอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าในชุดคิทแต่ละชุดจะมีอะไรให้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีใยหนึ่งชิ้นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ผ้าซับในหนึ่ง แล้วก็ผ้าด้านหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ผ้าคุ้นขอบนะจ๊ะ แล้วก็ซิป แล้วก็เข็มเข็มหมุด เข็มกลัด เข็มหมุดเนาะ แล้วก็ตุ้งติ้งนะคะ แล้วก็ตัว pattern หนึ่งนะคะ อันนี้คือจะเหมาะสำหรับคนที่เป็น มือใหม่จริงๆนะคะ คนที่แบบมีแค่เข็มแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถชุดนี้ไปทำได้เลยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณอย่างนี้เนาะ อ่า โอเค ก็คนมือใหม่ก็สามารถเอาไปหัดลองทำได้นะจ๊ะ ถ้าสนใจนะจ๊ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือชุดที่สองนะ เป็นชุดปิ๊กแป๊กนะจ๊ะ ปิ๊กแป๊กนะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีใยทั้งหมดสี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ก็คือชิ้นด้านหน้า ชิ้นด้านหน้าสองชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นด้านข้างสองชิ้นเนาะ แล้วเราก็นี่ค่ะใยอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ตัดผ้าด้านหน้านะคะ หนึ่ง ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านข้าง อย่างนี้นะคะ ทั้งหมดตัดผ้าด้านหน้าสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมี ผ้าซับในอีกเนี้ยค่ะ สี่ชิ้นสำหรับแต่ละแต่ละชิ้นนะคะ สี่ชิ้นนี้อีกนะคะ แล้วก็มีตัวปักปิ๊กแป๊กนะคะ แล้วก็ pattern อีกหนึ่งข้างในนะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็นชุดกระเป๋าปะกระเป๋าปิ๊กแป๊กนะคะ ที่เรา ทำให้ลูกค้าแต่ละแต่ละเซตจะเป็นแบบนี้เนาะ เผื่อใครเอ่ออยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะคะ แต่ละชุดเนาะ ประมาณแบบนี้ค่ะ โอเค ส่วนชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดที่ทำซอง จะเป็นซองใส่มือถือนะคะ ขนาด iPhone พวกหกพัทอะไรนี้นะคะ รุ่นใหญ่นะคะ ก็จะมีนี่สายกระเป๋านะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่มีแอปพลิเก้เนาะ ก็จะมีนะคะ แอปที่เป็นลายนกฮูกแบบนี้นะคะ อุ๋ยก็จะเขียนไว้แล้วนะว่าเรียงลำดับการเย็บตามหมายเลขที่กำกับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นใบไม้นะคะ แล้วก็เป็นตัวนกฮูก เนาะ แล้วก็ เป็น อ่า เรียกว่าอะไร ถุงหน้าท้องนกฮูกอะเนาะ แล้วก็จะเป็นลูกตาสองข้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจมูกของนกฮูกนะคะ อันนี้ก็จะบอกไว้เลยว่ามีหมายเลขกำกับให้เนาะ ส่วนลูกตาก็ใช้ได้ในการเย็บได้นะคะ หรือจะใช้กระดุมก็ได้ก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นที่ให้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นส่วนตัวกระเป๋าก็จะมีสายให้เนาะ ทำสาย แล้วก็จะมี อ่า อันนี้เป็นตัวแอปนะคะ อุปกรณ์ที่ทำแอป ก็จะมีให้เลือกว่าจะทำเป็นแบบเย็บด้วยมือ อย่างนี้ก็จะเป็นการเย็บด้วยมือนะคะ แอปด้วยมือก็คือเป็นการพับแล้วก็สอยเนาะ มีทั้งการแอปด้วยมือแล้วก็แอปด้วยจักรนะคะ ต้องระบุนะว่าจะแอปด้วยมือหรือจักรนะคะ แล้วก็ ตัวกระเป๋าก็จะมีฝา ฝากระเป๋านะคะ แล้วก็ จะมีนี่ตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็ผ้าซับใน อันนี้ก็ฝา ก็จะมีซับในหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีใยอีกหนึ่งชิ้นแบบนี้ ใยของกระเป๋านะคะ อย่างนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็ฝาใยอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้คือเซตนะคะ อ่า เซตของซองมือถือนะ ใยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตกแต่งนะ ตัวตกแต่งก็จะมี อ่า อันนี้ตัวเดียว ตกแต่งก็จะมีค่ะ แม่เหล็กนะคะ กระดุมแม่เหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวน้องนกฮูกนะคะ กระดุมไม้น้องนกฮูกนะคะ แล้วก็กระดุมเอาไปให้ตกแต่งให้น่ารักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซต ของซองใส่มือถือแบบมีแอปพลิเก้นะคะ อันนี้คือทั้งหมดเลยที่ให้ไป บอกเลยว่า ได้เต็มที่จริงๆ อุ๋ยให้เต็มที่จริงๆ บอกเลย อันนี้คือให้เต็มที่ในเซตเนี้ยทั้งหมดนะคะ คือเซตของแอปพลิเก้ การทำซองมือถือแบบมีแอปพลิเก้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะจ๊ะ โอเค โอเคนะคะ โอเคค่ะ นี้ส่วนชุดต่อไปนะคะ ก็เป็นชุดที่สี่นะคะ ก็เหมือนเมื่อกี้แล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นซองใส่มือถือนะคะ ก็เหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแค่ลายผ้านะคะ เป็นซอง เป็นเหมือน อ่า ซองมือถือ แล้วก็เป็นแค่ลายผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าญี่ปุ่นนะคะ ผ้าญี่ปุ่น แล้วส่วนด้านหลังก็จะเป็นผ้าต่อแบบนี้นะคะ ที่อุ๋ยจะ ทำลูกเล่นไปให้นะคะ เป็นผ้าต่อแบบนี้นะคะ เนาะ อันนี้ ก็จะเป็นซองมือถือเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นลายผ้านะคะ อันนี้เป็นผ้าญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีนี่เลย กระดุมตกแต่งนะคะ น้องแมว แล้วก็ กระดุมแม่เหล็กนะคะ แล้วก็กระเป๋า เอ่อ ฝากระเป๋านะคะ แล้วก็มีผ้าซับในของฝากระเป๋า แล้วก็ตัวซับในของตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็มีชุดแพทเทิร์น อ่า แล้วก็แพทเทิร์นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสายหูให้ด้วยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นใยสังเคราะห์ ตัวกระเป๋าแบบนี้ ตัวซองมือถือ แล้วก็ฝานะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งเซตนะคะ อีกหนึ่งเซตนะคะ สำหรับซองมือถือที่เป็นลายผ้าธรรมดานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่งเซตนะคะ ก็ลองไปหัดทำกันได้นะคะ สนใจก็ inbox เข้ามาใน Facebook อุ๋ยได้เลยนะจ๊ะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ ที่อุ๋ยใส่แพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวบอกก่อน อันนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าใส่สตางค์ทรงโค้งนะจ๊ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดปิ๊กแป๊กนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ไฟอาจจะส่องนิดนึงนะคะ ซองใส่มือถือนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ซองใส่มือถือแบบรุ่นหกพัทรุ่นใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบซองใส่มือถือเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นลายผ้าแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแอป อันนี้เป็นลายผ้านะคะ เหมือนกัน แต่ว่าต่างกันที่ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้ทำแอปพลิเคชันด้วยนะคะ แบบนี้ อันนี้จะเป็นซองผ้าลายผ้าธรรมดานะคะ อันนี้ก็ทั้งหมด สี่ชุดที่ทำออกมาตอนนี้นะคะ ชุดคิดสนใจก็ ไปทักที่ Facebook KWANSUDA ได้นะคะ K W A N S U D A เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอ โอ เอ็ม ขวัญสุดาขวัญอ้อมนะจ๊ะ ก็ชุดคิดตอนนี้มีสี่ชุดสนใจก็ ไป inbox เข้าไปเลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ